มันสมัย
อ่ะ
สวัสดีครับก่อน มันว่าอะไรสวัสดี
ถุงทอง อ่า
อ่าขานี้ด้วย
เออหลายๆเที่ยวอีกเที่ยวเนอะเออเออดูเนี่ยกินขนุนใหญ่เลยถุงทอง
เออ
อ่านะ มัน
ขายเหี้ย
มันไม่อร่อยไงวะ
หมดเลย
เออโห เออขนุน
มึงอะไรไม่
ทองประเสริฐเอาใหม่ไอหาเสียยี่ห้อขนุนก็เลยเออกินหน่อยเออทองประเสริฐ ทองประเสริฐสวน ที่วีระฟาร์มนั่นนะไอหาเอ้ยเอาเอาใหม่อย่าให้เสียหน้าพ่อสิลูกเอาใหม่ เออเอาใหม่เอาใหม่แม่ปองเร็วเร็ว
แม่มันอีกลูก
เร็วเร็วอีกอีก
ไม่แรกไม่ถ่ายแล้วทีแรกไม่ถ่าย
อ่าเร็วเร็ว อ่าเร็วเร็วอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ข้างซ้ายข้างขวา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีอีกสวัสดีอีก
อ่า สวัสดีครั้งหนึ่ง
สวัสดีอีกสวัสดีมันไม่ดี
เร็วเร็ว
ครับสวัสดีอีก
อ่าอีกข้างหนึ่ง
เออ
อ่าอ้าวกินกินลูกกินอ่าลองกินให้หมดนะขนุนทองประเสริฐนะนะที่วีระฟาร์มนะลูกอย่าให้เสียหน้าพ่อกับแม่นะอืมเออเห็นไหมอร่อยอร่อยที่สวนดีอร่อยนะเออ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 
เมื่อกี้ขาย
อ้าวอ้าวอ้าวโอเค เดี๋ยวมันอ่ะไปแล้วอิ่มแล้ว